สวัสดีครับวันนี้พบกับโค้ชแป๊ก อีกคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้โค้ชแป๊กจะสอนเกี่ยวกับ การยิงลูกฟุตบอลนะครับยิงลูกกลางอากาศนะครับ อาจจะกระเด้งพื้นหนึ่งครั้ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งคือลูกเตะใบไม้ร่วงนะครับเป็นสำหรับ ทุกตำแหน่งที่จะต้องฝึกไม่ว่า กองหน้ากองกลางกองหลังนะครับ เด็กๆต้องฝึกนะครับต้องเริ่มฝึกด้วยตัวเองก็ได้ครับแต่ดูคลิปของโค้ชแป๊กนะครับ มากดเป็นกำลังใจให้โค้ชแป๊กด้วยนะครับในการนำความรู้เกี่ยวกับการ เล่นฟุตบอลนะครับเป็นพื้นฐานของเด็กๆนะครับ โค้ชแป๊กมีความเต็มใจที่จะอยากให้เด็กๆของเราฝึกฝนนะครับเพื่อเป็นกำลังของประเทศชาติต่อไปนะครับกีฬาสร้างคนผลงานสร้างชาตินะครับเรามาชมกันเลยครับชมคลิปของโค้ชแป๊กทีละอย่างนะครับ เริ่มแรกเตรียมลูกฟุตบอลครับเตรียมลูกฟุตบอลแล้วรอกระเด้งอยู่นะครับรอกระเด้งดูนะครับ กระเด้งดูลูกจังหวะเราควรจะเตะขนาดไหนนะครับให้ลูกพุ่งเข้าหาประตูนะครับ หรือไม่ ซ้อมนะครับ ซ้อมโดยที่ไม่ให้ลูกตกพื้นก็ได้นะครับเรามาดูกัน2แบบก่อนนะครับแบบแรกแบบไม่ตกพื้นนะครับเราจะลองเตะให้ ชมกันนะครับ ประมาณ 5 ลูกนะครับดูครับดู นี่ครับ ลองดูเริ่มแรกนะครับฝึก นี่ครับมันจะข้ามคานเพราะว่าเราเตะใต้ลูกนะครับ ถ้าเตะใต้ลูกมันจะข้ามคานแต่ถ้า เราเตะแบบพิถีพิถันนี่ครับมันจะเข้าครับนี่ลูกใบไม้ร่วงครับ เราถอยออกห่างประตูมันจะเข้าประตูพอดีหรือใกล้เราก็ต้องเตะอย่างเต็มที่นะครับดูลูกไม่ตกพื้น ครับ ได้ผลมากเลยครับ สำหรับลูกมากลางอากาศแล้วเราก็ยิงนะครับให้ลูกมันเข้าข้อเท้า จะเตะได้อย่างสมบูรณ์แบบมาก ครับ มีประสิทธิภาพมากในการที่ ทำประตูแม้ทุกตำแหน่งครับฝึกได้ เรากองหลังก็ฝึกได้กองกลางก็ฝึกได้กองหน้าก็ฝึกได้นะครับลองฝึกฝนทำดูบ่อยๆนะครับโค้ชแป๊กนำให้ทำดูนะครับ ดูครับ ซ้อมแค่นี้ก่อน ซ้อมง่ายๆครับ นี่ครับ เหมือนจับเตะนะครับ จะเป็นลูกที่สวยงามมาก ดูครับ อีกแบบหนึ่งครับ โค้ชแป๊กจะให้เห็นอีกแบบหนึ่งคือกระเด้งพื้นก่อนนะครับ กระเด้งพื้นก่อนแล้วก็เตะนะครับ เราใช้อุปกรณ์ลูกฟุตบอลกับ ประตูครับเด็กๆฝึกได้ ดูกระเด้งพื้นครับ เข้าทำประตูครับ จังหวะดีๆอ่านจังหวะดีๆนะครับ นี่ครับไม่ดีก็ไปแบบนี้นะครับ ถ้าพลาดก็ต้องไปแบบนี้ แต่ถ้าใช้ดีต้องพิถีพิถันครับ นี่ครับ เตะให้พิถีพิถันเข้าไป นะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับเด็กๆ นี่ครับ ฝึกทำ ก่อนที่ จะประสบความสำเร็จเราต้องฝึกทำฝึกฝนทำให้บ่อยนะครับ เราต้องลองฝึกให้บอลเข้าเท้าให้เข้าตรง ระหว่างข้อเท้านี่ครับ แล้วจัดจังหวะตัวเองให้ดีๆนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพนะครับ ดูนะครับโยนไปก่อนก็ได้ โยนไปแล้ว จังหวะให้ดีๆนะครับ ดูอีกครับดูซ้ำๆโยนไปนำหน้าแล้วก็ ครับ เกิดประสิทธิภาพมาก อยากให้เด็กๆทุกคนฝึกนะครับ ดูนะครับ โค้ชแป๊ก มา อยากให้เด็กๆเข้ามาชมนะครับมากด Subscribe กดติดตามโค้ชแป๊กนะครับ เพื่อเป็นความรู้นำไปใช้นำไปแข่งขันแล้วเพื่อสุขภาพนะครับ เป็นประโยชน์อย่างยิ่งดังนั้น โค้ชแป๊ก อยากให้ เด็กๆนะครับ ฝึก ได้ทั้งกำลัง ใจกำลังกายนะครับโค้ชแป๊กเป็นกำลังใจเสมอเดี๋ยวคลิปต่อไป โค้ชแป๊กจะมานำเสนอให้กับ เด็กๆทุกคนอีกนะครับให้เข้ากดมาติดตาม ใน YouTube ของโค้ชแป๊กนะครับ เข้าไปกด Subscribe ให้เป็นกำลังใจนะครับขอบคุณมากครับ